รายการนี้มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
กราฟิกถนนเลื่อนไปเรื่อยๆ ด้านหลังเป็นตึกสูงวัด ขึ้นสัญลักษณ์นกสีฟ้า โลโก้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นโลโก้หจก. Growth Idea ขึ้นข้อความเสนอ กราฟิกลิงขับรถไปบนถนน บนหัวล้อมรอบไปด้วยเครื่องหมายคำถาม มือทุบไปที่หน้าจอโทรทัศน์เก่า ขึ้นโลโก้รายการสงสัยไหมเล่า
สงสัยไหมเล่า ทำไมเวลาหาวน้ำตาจึงไหล
หญิงผมยาวนั่งหาวอยู่บนโซฟา เธอเอามือปิดปากตัวเอง เธอเอามือเช็ดน้ำตา
โอ๊ย ทำไมหาวทีไรน้ำตาไหลทุกทีเลยเนี่ย
นายแพทย์ศิวกรพูด
กลไกการหาว หลายๆคนคงประสบอยู่แล้วว่าเอ้ยพอฉันหาวปั๊บน้ำตาฉันจะไหลอุ้ยฉันร้องไห้จริงๆไม่ใช่เกิดจากการรู้สึกเสียใจอะไรทั้งสิ้นแต่กลไกการหาว เกิดจากออกซิเจนที่เราเลี้ยงสมองไม่พอ ร่างกายก็มีปฏิกิริยาให้เราต้องเอาออกซิเจนเข้าไปครับโดยการอ้าปากหาวนั่นเองแล้วดึงอากาศเข้าไปเยอะๆนะครับเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปและออกคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่เยอะไอออกไปนะครับพอถ่ายออกซิเจนปุ๊บออกซิเจนที่เข้าไปเยอะๆเนี่ยเหลืออากาศไปเยอะๆครับ กล้ามเนื้อใบหน้าได้รับความกดอากาศอย่างฉับพลัน ดวงตาซึ่งเป็นหนึ่งอยู่ในกล้ามเนื้อใบหน้าก็ได้รับความกดอากาศที่ฉับพลันเหมือนกัน จะเกิดความเสียหายของบริเวณดวงตาร่างกายจึงเกิดกลไกทำให้ต่อมน้ำตาหลั่งน้ำตาออกมาเคลือบดวงตาป้องกันกระจกตาเสียหายเราบอกเลยว่าเมื่อมีการหาวเนี่ย ร่างกายเราออกซิเจนไม่พอเนี่ยซึ่งอาจจะเกิดจากเราง่วงนอนเราเหนื่อยมากเราเมื่อยล้ามันแก้ไขโดยการนอนพักผ่อนได้เพียงพอทีนี้ ถ้าหาวมากเกินไปหรือหาวต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุดสักทีให้นึกไว้ก่อนว่าเอ๊ะหาวมากไปแล้วให้ปรึกษาแพทย์ครับ เพราะว่าการที่ ออกซิเจนไม่พออย่างต่อเนื่องเนี่ย เราสื่อถึงโรคบางอย่างได้เหมือนกันตัวอย่างที่สำคัญก็คือภาวะที่กล้ามเนื้อหัวใจทำงานไม่ดีมีเลือดออกในกล้ามเนื้อหัวใจหรือออกบริเวณเยื่อหุ้มรอบๆหัวใจเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดีออกซิเจนก็เลยไม่พอ หรืออาจจะสื่อถึงปัญหาของคนที่เหมือนนอนหลับ แต่จริงๆแล้ว นอนหลับไม่สนิท นะครับทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอตื่นมาแล้วก็ หาวตลอดเวลานะครับ
หากคุณมีคำถามที่สงสัยเราพร้อมไขให้คุณทุกคำตอบเพียงส่งคำถามของคุณมาที่ Facebook Fanpage สงสัยไหมเล่า แล้วเราจะมาไขข้อสงสัยไปพร้อมกันครับ
ขึ้นโลโก้นกสีฟ้ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นโลโก้โทรทัศน์รัฐสภา